ครูบาอาจารย์บางองค์ท่านบอกว่าหลวงพ่อมีธาตุรู้ที่แข็งแรงมาก เพราะเราฝึกของเราจิตเคลื่อนปุ๊บรู้ปั๊บเคลื่อนปุ๊บรู้ปั๊บไปเรื่อย ไม่ปล่อยให้มันไหลไปแล้วไม่รู้เรื่อง เมื่อมาเจอหลวงปู่ดูลท่านสอนให้เจริญปัญญา มันถึงไม่ยาก มันไม่ยากแล้ว เห็นจิตมันทำงานได้ตลอดเลยเดี๋ยวมันก็สุขเดี๋ยวมันก็ทุกข์เดี๋ยวมันก็ดีเดี๋ยวมันก็ร้าย เดี๋ยวมันก็เป็นผู้รู้เดี๋ยวมันก็หลงไปดูรูปเดี๋ยวมันก็เป็นผู้รู้เดี๋ยวก็หลงไปฟังเสียง เดี๋ยวก็เป็นผู้รู้เดี๋ยวก็หลงไปดมกลิ่นเดี๋ยวก็เป็นผู้รู้เดี๋ยวก็หลงไปรู้สัมผัสทางกาย นะเดี๋ยวเป็นผู้รู้เดี๋ยวหลงไปรู้รส นะ เดี๋ยวเป็นผู้รู้เดี๋ยวก็เป็นผู้คิดเห็นเกิดดับสลับไปเรื่อยๆใช้เวลาไม่มากหรอกนะก็เห็นทุกอย่างมันเกิดดับเกิดดับไปเรื่อยๆ ที่ใช้เวลาเจริญปัญญาไม่มาก เพราะกำลังของสัมมาสมาธิมันมาก